วันนี้พาเพื่อนๆมาขึ้นเขาอีกแล้วนะคะเชิญชมได้เลยนะคะในทะนะริฟฟะใกล้ๆโมร็อกโกนะคะเชิญชมได้เลยนะคะดูต้นไม้นี่ต้นไม้ใหญ่มากๆเลยสูงใหญ่โอ้มันใหญ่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 ต้นไม้ใหญ่ต้นไม้ใหญ่ดูธรรมชาตินะคะธรรมชาติสวยงามมากๆต้นไม้เอาละแค่นี้นะคะบ๊ายบายต้นไม้นี้ประมาณ500 ปีนะคะเมื่อกี้นี้ประมาณ800 ปีต้นไม้นี่500 ปีประมาณนี้ต้นใหญ่มากๆเลยนะต้นใหญ่มากๆเลยประมาณ1 เมตร1 เมตรครึ่งเมื่อกี้ต้นไม้นั้น2 เมตรครึ่ง2 เมตรกว่าๆ500 ปีเมื่อกี้ต้นไม้ที่โน้นต้นโน้นนะ500 ปีฮะ500 ถึง 8 ปีประมาณต้นใหญ่มากๆเลยที่เรามาเมื่อกี้เนี่ยต้นนะที่เนี่ยต้นนี้นะคะต้นนี้เนี่ยประมาณ1,500 ถึง 800 500 ถึง 800 ปีนะเนี่ยต้นใหญ่เนี่ยอันนี้ต้นนี้ประมาณ500 ปีด้วย400-500 ปีด้วยทีนี้ต้นใหญ่มากๆเลยนะโอ้เอาละแค่นี้นะคะธรรมชาติสวยงามมากๆเลยเนาะฟ้าสีทองบ๊ายบายนี่ทานาริฟาบนภูเขานะคะมีทั้งทะเลและภูเขานะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะวันนี้พาเพื่อนๆมาเที่ยวบนเครื่องบิน <laughs> เครื่องบินจากทานาริเฟอร์นะคะอยู่ใกล้ๆกับโมร็อกโกใกล้ๆกับประเทศโมร็อกโกนะคะแต่เราจะบินไปแมดริดนะคะจากแมดริดแล้วก็ไปเบอร์ลินนะคะเชิญชมได้เลยนะคะตอนนี้เครื่องบินอยู่บนเครื่องบินแล้วเนาะเครื่องบินจะออกแล้วเครื่องบินจะออกแล้วเนาะเครื่องบินนี่ไลออนแอร์พระอาทิตย์ใกล้ตกแล้วนี่ตอนนี้ 5:30 แล้ว
Ladies and gentlemen, just close remain aircraft door, mobile phone, tablets, computer must remain in airplane or flight.
5 โมงเราจะ 6 โมงแล้วพระอาทิตย์ใกล้ตกแล้ว ตอนนี้ทานาริฟานะอยู่บนเครื่องบินแล้วทานาริฟานะคะทานาริฟาเอาละบ๊ายบายทานาริฟาบ๊ายบายนะคะวันนี้เวลา 18 นาฬิกานะคะพระอาทิตย์ตกดินแล้วเนี่ยแต่ก็ยังมีแสงนิดหน่อย bye bye แล้ว bye bye ทะนะริฟฟะ สวัสดีค่ะตอนนี้เครื่องบินใกล้จะถึงแมดริดแล้วนะคะ เชิญชมวิวได้เลยนะคะ ถึงแมดริดแล้วแมดริดแมดริด ดูสิมีเมฆมีหมอกด้วยแสงไฟมีเมฆมีหมอกด้วยมีแสง มีเมฆมีหมอกส่องด้วยเนาะ ถึงแมดริดแล้วแมดริดแมดริด เมืองหลวงของสเปนนะคะ แมดริดเมืองหลวงของสเปนเห็นไฟแล้วเดี๋ยวจะ landing แล้ว เครื่องบินจะลงแล้วนะคะ ดูมีเมืองและแมดริดนี่เมืองใหญ่นะเมืองหลวงของสเปนเนี่ย เมืองหลวงของสเปนนะ อ้าวกำลังจะ landing แล้ว เริ่มลดลงลดระดับความ เริ่มเครื่องบินเริ่มลดระดับความสูงลง ลดต่ำลงแล้ว เอาละ มันมืดนะคะตอนนี้มันมืดมองไม่เห็นอะไรแล้วเครื่องบินลดต่ำลงจะไม่เห็นอะไรเลยนะคะ คิดว่าชอบคลิปนี้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายนะคะ โชคดีค่ะ เครื่องบิน landing แล้ว landing แล้วถ้ามองไม่เห็นอะไรนะ บ๊ายบายแล้วไปเจอกันที่สนามบินอีกแล้ว เครื่องบินถึงสนามบินแล้วลงแตะพื้นแล้วพื้นแล้วแตะพื้นแล้วแตะพื้นแล้วแตะพื้นแล้ว เอาละบ๊ายบายนะคะเดี๋ยวเจอกันที่สนามบินบ๊ายบายแตะพื้นแล้วแตะพื้นแล้ว บ๊ายบายบ๊ายบายสวัสดีค่ะตอนนี้เราอยู่ที่ แมดริด airport นะคะสนามบินแมดริดนะคะ เราจะไปที่เบอร์ลินนะคะเชิญชมได้เลยนะคะ ตอนนี้อยู่ในสนามบินนะคะมากินอาหารเช้า มีหาขนมปังชาร้อนกาแฟ <laughs> ร้านอาหารนะคะ เอาละแค่นี้ก่อนนะคะ ตอนนี้อาหารเช้า สวัสดีค่ะตอนนี้เราอยู่ที่สนามบิน <coughs> แมดริดแล้วนะคะ จะไปที่เบอร์ลินแล้วเนาะ ดูสิมีอะไรดูบ้างสวยๆ โอ้พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว ดูเครื่องบิน ยังไม่มีเครื่องบินมานะคะยังเช้าอยู่นะ มีพระอาทิตย์กำลังสวยๆที่แมดริดนะคะ เอาละแค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายนะคะ แค่นี้ก่อนนะ นี่ที่สนามบินแมดริดนะคะเครื่องบินใหญ่ลำใหญ่ๆ Lion Air เลย Lion Air นะคะ ดูคนที่นี่เต็ม คนเต็มเลย เครื่องบินลำใหญ่
Flight mode
อ้าวเครื่องบินกำลังขึ้นนะคะตอนนี้ที่มาดริด
Estamos volando una línea de aviones más insegura.
เครื่องบินกำลังขึ้นแล้วนะคะ บินแล้วบินแล้ว เราก็จะเห็นมาดริด บนเครื่องบินนะคะ เราจะเห็นเมืองมาดริดที่บนเครื่องบินนะคะ นี่อากาศไม่มีแดดเท่าไหร่วันนี้มืด แดดมีเมฆเยอะ แต่ก็พอเห็นนะ พอเห็นนะคะ เดี๋ยวถ้ามีภาพสวยๆจะถ่ายให้ดูอีกนะคะ อ๋อเริ่มมีเมฆมาแล้ว มีคนหนาแน่น เอาแค่นี้ก่อนนะมีเมฆมาแล้ว ยังมีเมฆเยอะเลย ตอนนี้เราบินผ่านเหนือใกล้ๆฝรั่งเศสนะคะ ดูหมู่บ้านเล็กๆเป็นคนอยู่เป็นกระจุกกระจุก ตอนนี้ผ่านบางทีเมืองปารีสนะคนอยู่เยอะเลย ปารีสแน่นอน คนเยอะเลย ปารีสแน่นอนคนอยู่เยอะเลย บ้านคนทั้งนั้น เมืองใหญ่ปารีส แค่นี้ก่อนนะคะ ตอนนี้มาเจอหิมะแล้วใกล้ๆเบอร์ลิน
La feria aquí no se dictadura, ¿eh?
อ๋อเป็นสีขาวหมดเลยเป็นบ้าน ใกล้ๆกับเบอร์ลินแล้วกำลังจะ landing นะ สีขาวหมดเลย หิมะหิมะ เอาละแค่นี้นะคะบ๊ายบาย ใกล้ๆเบอร์ลินนะคะ ตอนนี้อยู่ใกล้ๆเบอร์ลินแล้วใกล้ๆเลยลดความต่ำเครื่องบินลดความสูงลงแล้ว สวยงามมากๆเลยหิมะตก หิมะตก เห็นแต่หลังคาบ้านเป็นสีขาวๆนะคะ
Ya todo nevado, ¿eh? Me duelen tanto. Ya, ya.
Landing แล้ว landing แล้ว ที่เบอร์ลินแล้วนะคะ สวยงามมากๆพระอาทิตย์ออกแล้ว โอ้สวยงามมากๆ <laughs> landing แล้ว landing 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 แค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบาย ได้แค่นี้นะคะบ๊ายบายถึงเบอร์ลินแล้ว อ้าวตอนนี้เจอที่เบอร์ลินนะคะหิมะตก <laughs> สนามบินเป็นสีขาวไปหมดเลยนี่เขากวาดหิมะไปบ้างแล้วนะคะ ถึงเบอร์ลินแล้วนะคะ โชคดีนะคะ เราเจอกันคลิปหน้านะคะ <laughs>
Vino caliente.
บายบาย สวัสดีค่ะตอนนี้เราอยู่ที่เบอร์ลิน เบอร์ลินบรูกระซวนบรูนนั่นนะฮะ เชิญชมได้เลยนะคะเป็นมาตอนนี้อยู่ในช่วงคริสต์มาสเนาะ เชิญชมได้เลยนะคะ โอ้โหอันนี้สวยงามมากๆตกแต่ง ก็ตกแต่งต้นคริสต์มาสสวยงามมากๆเลยนะ อ๋อสวยจัง สวยจังเลยสวยจังเลยสวยจังเลย ตาม ที่ห้างสรรพสินค้า ต้นคริสต์มาส สวยงามมากๆเลยเนาะ ที่นู่น โอ้ โอ้สวยงามแสงสีมาอีกแล้ว ทำด้วยแสงสี มาแล้ว แสงสี โอ้โหสวยเนาะ สวยจังเลย ร้านขายของเต็มไปหมด ซื้อห้างสรรพสินค้านะบ๊ายบายนะคะ อ๋อเป็นชั้นชั้นชั้นสวยงามมากๆเลย ไฟประดับไฟห้างสรรพสินค้านะ สวยงามมากเลยเนาะ อ้าวมีที่เด็กที่เครื่องเด็กเล่นด้วยของเด็กเล่น มีไฟที่นี่โอ้ สวยงามมากๆเลยนะไฟ อ๋อนี่ร้านเวียดนามอาหาร เวียดนามอาหารไทยกินนะ น่ากินมากๆเลยเนาะ ร้านกาแฟแล้ว น่ากินมากๆเลย อาหารน่ากินนะอาหารไทย อาหารน่ากินนะ อาหารไทยนะ โอ้น่ากินมากๆทำไหม curry sauce กับ curry fish กับสลัดเอาละกินก่อนนะคะ ขอกินอาหารก่อนบ๊ายบาย นี่อาหารเค้ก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  ร้านขายเค้ก โดนัทขนมเค้ก สังขยา ร้านขายขนมเค้ก แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะวันนี้เราอยู่บนรถไฟนะคะ Flixbus Flixtrain นะคะจาก เบอร์ลิน กระซุนบรูเนนนะไปที่ฮาเล่นะคะ เชิญชมได้เลยนะคะดูรถไฟวันนี้ คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่